สองพันสิบเก้า Mnet Asian Music Awards หรือ MAMA ยังคงสร้างความประทับใจในระดับนานาชาติ หลังจากจัดไปแล้วเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาที่ประเทศเกาหลี คืนที่ สอง ก็ไปจัดที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเป็นการประกาศรางวัลนะคะ MAMA Fans Choice ซึ่งคัดเลือกมาจากผลโหวตจากแฟนๆ ล้วนๆ เลยล่ะค่ะ โดยปีนี้รางวัลใหญ่ก็คือแดซังนะคะที่มอบให้กับบังทังบอยส์ซึ่งพวกเขาได้รับไปถึง สี่ รางวัลด้วยกัน ทั้ง Worldwide Fans Choice Top สิบ Award Favorite Music Video Award จากเพลง Idol และ Favorite Male Dance Artist ค่ะ ส่วนวง Twice และ Mamamoo ได้รับไปวงละ สอง รางวัล
이루어지지 않는 꿈속에서 피울 수 없는 꽃을 키웠어.
รางวัลที่น่าสนใจในปีนี้นะคะ อื่นๆ ได้แก่ Worldwide Icon of the Year ซึ่งก็เป็นของบังทังบอยส์ส่วน Worldwide Fans Choice Top สิบ เป็นของ Twice Monsta X เอ็น ซี ที หนึ่ง สอง เจ็ด New East W หนึ่ง หนึ่ง Blackpink ก็อต เซเว่น Mamamoo Seventeen และบังทังบอยส์นะคะ Favorite Female Dance Artist ก็เป็นของ Twice Mama Style in Music Award เป็นของ Monsta X ด้านงาน สองพันสิบเก้า Mnet Asian Music Awards จัดขึ้นอีกวันนะคะ ก็คือ สิบสี่ ธันวาคมนี้ที่ฮ่องกงค่ะ